หัวใจแกร่งของทหารไทย นาทีที่กระสุนหวิดหู เสียงระเบิดก้องป่า พวกเขาคิดอะไร ผมจะพาคุณไปสัมผัสความรู้สึกเหล่านั้นกับปากคำของทหารแนวหน้าที่ช่องอานม้า การปะทะครั้งสำคัญที่ทำให้เราเห็นถึงความเสียสละของพวกเขาอย่างแท้จริง คุณเคยลองจินตนาการดูไหมครับ ว่าในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขอยู่ในเมือง จิบกาแฟทำงาน หรือว่าดูหนังฟังเพลง ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ที่มุมหนึ่งของประเทศ บนพื้นที่ที่เราเรียกว่าชายแดน มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังเผชิญหน้ากับวินาทีแห่งความเป็นความตายอยู่ เสียงที่พวกเขาได้ยินไม่ใช่เสียงเพลง แต่เป็นเสียงปืน สิ่งที่พวกเขาสัมผัสไม่ใช่ความสบาย แต่เป็นความตึงเครียดที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกวินาที วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องข่าวผิวเผินครับ แต่เราจะเจาะลึกลงไปในหัวใจของวีรบุรุษที่แนวหน้า เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ปะทะเดือด ณช่องอานม้า พื้นที่รอยต่อชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งเขตแดนบนแผนที่ แต่มันคือสถานที่จริงที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งความกล้าหาญ การตัดสินใจ และการเสียสละ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเสียงสะท้อนจากแนวหน้าจริง ๆ เป็นเสียงที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วเดินทางไปกับเรา สู่ใจกลางของสมรภูมิรบที่ช่องอานม้าครับ เอาล่ะครับ เรามาย้อนเวลากลับไปสู่วินาทีแรกของการปะทะกันก่อน ณที่ตั้งของกองร้อยทหารพรานที่ สองหกศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจที่ หนึ่ง กองกำลังสุรนารี บริเวณช่องอานม้าในวันนั้น บรรยากาศมันไม่ได้มีสัญญาณเตือนอะไรล่วงหน้าเลยครับ ความเงียบสงบของผืนป่าชายแดน มันก็ดำเนินไปเหมือนทุกๆวัน ทหารไทยของเราทุกนายก็เข้าเวรยามรักษาการตามปกติ ตรวจตราความเรียบร้อย เพื่อให้แน่ใจว่าอธิปไตยของชาติจะไม่ถูกใครล่วงล้ำ
แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆ อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยจู่ๆเสียงปืนกลจากฝั่งกัมพูชาก็ดังกระหึ่มขึ้น ไม่ใช่การยิงเตือน ไม่ใช่การยิงขู่ แต่มันคือการกราดยิง สาดกระสุนเข้ามายังที่ตั้งของทหารไทยอย่างบ้าคลั่ง เสียงกระสุนที่วิ่งแหวกอากาศ มันเฉียดใกล้จนได้ยินเสียงหวีดหวิวข้างหู ทหารทุกนายต้องรีบทิ้งตัวหาที่กำบัง ความโกลาหลเกิดขึ้นในชั่วพริบตา หลายคนอาจจะถามว่า แล้ววินาทีแรกที่เสียงปืนดังขึ้น ทหารไทยเขารู้สึกยังไง กลัวไหม แน่นอนครับ ความรู้สึกตกใจมันต้องมีอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกฝึกฝนมาอย่างหนัก มันคือสติและวินัย หัวใจที่เต้นระรัวในตอนนั้น มันไม่ได้มาจากความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากสัญชาตญาณการป้องกันตัว และอะดรีนาลีนที่สูบฉีดไปทั่วร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ หลังจากเสียงปืนกลดังขึ้นไม่นาน สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็ตามมาติดๆ นั่นก็คือเสียงของเครื่องยิงลูกระเบิด เสียงฟิวที่แหวกอากาศ ตามมาด้วยเสียงระเบิดดังกึกก้อง ตุ้ม สะเทือนไปทั้งผืนป่า ดิน หิน สะเก็ดระเบิด กระจายไปทั่วทุกทิศทาง ฝ่ายกัมพูชาระดมยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ พวกเขาตั้งใจที่จะสร้างความสูญเสียให้กับฝ่ายเราอย่างเต็มที่ มันคือการเปิดฉากโจมตีก่อนอย่างชัดเจน และเป็นการกระทำที่อุกอาจละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยอย่างซึ่งซึ่งหน้า ในห้วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั้น ทหารไทยของเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด ประจำตำแหน่งในบังเกอร์ ประเมินสถานการณ์ และรอฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา แต่ละวินาทีที่ผ่านไปมันยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์ เสียงปืน เสียงระเบิด และเสียงตะโกนสั่งการ มันดังผสมปนเปกันไปหมด นี่แหละครับ คือภาพของนาทีแรกแห่งการปะทะ ภาพที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่มีวันได้เห็น และเป็นภาพที่เหล่าทหารกล้าต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยชีวิตของพวกเขาเอง
ทีนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวนี้กันครับ ท่ามกลางห่ากระสุนและเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำเข้ามา มันคือช่วงเวลาของการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต ผมจะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพลทหารสมคิด นามสมมุตินะครับ เขาคือหนึ่งในเสียงจากแนวหน้าที่อยู่ใจกลางเหตุการณ์วันนั้น พลทหารสมคิดก็เหมือนกับชายไทยอีกหลายๆคนครับ เขามารับใช้ชาติด้วยหัวใจ แต่เขาคงไม่เคยคาดคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเจอกับสถานการณ์จริงที่เดิมพันด้วยชีวิตแบบนี้ ในบังเกอร์ที่อึดอัดและร้อนระอุ พลทหารสมคิดกำปืนในมือแน่น เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว แต่สายตาของเขาจับจ้องไปยังแนวปะทะอย่างไม่วางตา เพื่อนทหารที่อยู่ข้างๆ ก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกัน ทุกคนรู้ดีว่าถ้าข้าศึกบุกเข้ามาถึงตัว พวกเขาก็ต้องสู้จนตัวตาย คำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนในตอนนั้นก็คือ เราจะทำยังไงต่อไป ทางเลือกในตอนนั้นมันมีอยู่สองทางครับ ทางแรกคือการยิงตอบโต้กลับไปทันที ซึ่งถ้ามองในมุมของคนธรรมดา มันคือสิ่งที่ควรทำที่สุดแล้วใช่ไหมครับ เมื่อถูกโจมตีก็ต้องป้องกันตัว การเหนี่ยวไกปืนสาดกระสุนกลับไป มันคือสัญชาตญาณ มันง่ายและมันสะใจ แต่สำหรับทหารอาชีพมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ เพราะมันยังมีทางเลือกที่สอง ซึ่งเป็นทางที่ยากกว่า และต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าหลายเท่า นั่นคือการอดทนอดกลั้น และประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบที่สุด คุณลองคิดดูสิครับ การกำปืนในมือให้แน่นข่มความโกรธข่มความกลัว และข่มใจไม่ให้ยิงสวนกลับไป ทั้งๆที่เสียงระเบิดมันดังอยู่ข้างหู ทั้งๆที่เพื่อนของเราอาจจะกำลังบาดเจ็บ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ยากที่สุด และนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงวินัยขั้นสูงสุดของกองทัพไทย หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่า ยุทธวิธีของทหารไทยเราน่ะมันมีหลายระดับ เราไม่ได้ถูกฝึกมาให้เป็นนักฆ่าที่บ้าคลั่ง แต่เราถูกฝึกมาให้เป็นผู้พิทักษ์ การตัดสินใจทุกอย่างมันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล ไม่ใช่อารมณ์ ในสถานการณ์นั้น เรามีการยิงตอบโต้กลับไปบ้างครับ แต่มันเป็นการยิงเพื่อป้องกันตนเอง ยิงเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ข้าศึกรุกคืบเข้ามาได้ ไม่ใช่การยิงแบบสาดกระสุนเข้าไปมั่วๆเพื่อล้างแค้น เราต้องทำให้แน่ใจว่า การกระทำของเราจะไม่กลายเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ จนทำให้สถานการณ์มันบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ และจุดนี้เองครับ ที่ทำให้เราเห็นถึงภาวะผู้นำของรัฐบาลและกองทัพไทย ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนั้น มีรายงานเข้ามาว่า ท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้มอบอำนาจการตัดสินใจสถานการณ์หน้างาน ให้กับกองทัพอย่างเต็มที่ นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า รัฐบาลเชื่อมั่นในวิจารณญาณของผู้บัญชาการภาคสนาม เชื่อมั่นในวินัยของทหารทุกนาย ท่านไม่ได้สั่งการข้ามหัวมาจากห้องแอร์ในกรุงเทพ แต่ท่านให้อำนาจกับคนที่อยู่หน้างานจริง ๆ คนที่เห็นสถานการณ์จริง เป็นคนตัดสินใจ เพราะพวกเขารู้ดีว่าควรจะทำอะไรเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แล้วรักษาชีวิตของกำลังพลและประชาชนให้ปลอดภัยที่สุด นี่แหละครับ คือการทำงานที่เป็นระบบ และแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทย ที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก การตัดสินใจของพลทหารสมคิดและเพื่อนๆในวันนั้น จึงไม่ใช่การตัดสินใจโดยพลการ แต่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่ง และยุทธวิธีที่ผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบแล้วนั่นเองครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่บีบหัวใจที่สุดครับ วินาทีแห่งการเปลี่ยนแปลง วินาทีที่เส้นแบ่งบางๆระหว่าง รอดกับไม่รอด มันอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก ลองหลับตา แล้วจินตนาการภาพตามผมนะครับ พลทหารสมคิดและเพื่อนร่วมรบอีกหลายชีวิตหมอบอยู่ในบังเกอร์ เสียงปืนกลจากฝั่งตรงข้ามยังคงดังต่อเนื่อง แต่แล้วมันก็มีเสียงหนึ่งที่แตกต่างออกไป เสียงที่แหวกอากาศ เสียงที่ทุกคนในแนวหน้ารู้ดีว่า มันคือยมทูตที่กำลังเดินทางมาหา เสียงฟิว ที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
พลทหารสมคิดเล่าว่า วินาทีนั้นทุกอย่างมันเหมือนจะหยุดนิ่ง เขามองเห็นลูกระเบิดลอยโค้งข้ามศีรษะมาด้วยตาของตัวเอง มันเป็นภาพ slow motion ที่ติดตาไปตลอดชีวิต เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาที แต่มันยาวนานเหมือนเป็นนาที ในหัวมันคิดอะไรไม่ออกเลยครับ ทำได้แค่ภาวนา และแล้ว ตูม เสียงระเบิดดังกึกก้องจนหูอื้อไปหมด แผ่นดินสั่นสะเทือนรุนแรง เศษดินเศษหินกระเด็นเข้ามาในบังเกอร์พลทหารสมคิดรู้สึกได้ถึงแรงอัดอากาศที่กระแทกเข้ามาที่หน้าอก เขาลองคลำดูตัวเอง ยังอยู่ครบ หันไปมองเพื่อนข้างๆ ก็ยังปลอดภัย เมื่อควันจางลง เขาถึงได้เห็นว่า จุดที่ลูกระเบิดตกลงไปนั้น อยู่ห่างจากที่พวกเขาอยู่ แค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น ถ้ามันพลาดเป้ามาอีกนิดเดียว หรือถล่มเปลี่ยนทิศไปอีกหน่อย เรื่องราวในวันนี้ อาจจะไม่มีพลทหารสมคิดมาเป็นเสียงจากแนวหน้า ให้เราได้ฟังกันอีกแล้วก็ได้ แต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่วิกฤตที่สุดครับ จุดที่มันบีบคั้นหัวใจยิ่งกว่า คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นท่ามกลางเสียงปืนที่ยังคงดังอยู่ และเพื่อนทหารบางนายก็เริ่มได้รับบาดเจ็บจากการปะทะ สัญชาตญาณของทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องยิงกลับไป ต้องเอาคืน ความโกรธและความต้องการที่จะปกป้องเพื่อน มันพุ่งขึ้นมาถึงขีดสุด แต่แล้ว เสียงที่เด็ดขาดก็ดังสวนขึ้นมาจากเครื่องมือสื่อสารของผู้บังคับบัญชา เสียงนั้นสั่งการอย่างชัดเจนว่า ทั้งหมดฟังคำสั่ง ห้ามยิงตอบโต้ ย้ำ ห้ามยิงตอบโต้เด็ดขาด วินาทีนั้น ในหัวของพลทหารสมคิดและเพื่อนๆ มันสับสนไปหมดครับทำไม ทำไมเราถึงยิงกลับไปไม่ได้ เพื่อนเราโดนยิงอยู่นะ ที่มั่นของเรากำลังจะถูกทำลาย ความอัดอั้นตันใจ ความรู้สึกเหมือนถูกมัดมือชก มันถาโถมเข้ามา นี่คือการตัดสินใจที่ขัดกับความรู้สึก และขัดกับสัญชาตญาณดิบทุกอย่าง
แต่นี่คือบทพิสูจน์ของคำว่า วินัยครับ แม้จะไม่เข้าใจ แม้จะรู้สึกขัดแย้ง แต่เมื่อคำสั่งเด็ดขาดออกมาแล้ว ทหารทุกคนก็ต้องปฏิบัติตาม พวกเขากำปืนแน่นขึ้น กัดฟันและเชื่อมั่นในตัวผู้บังคับบัญชา เพราะพวกเขารู้ว่า การตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา มองเห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่า การไม่ตอบโต้ในนาทีนั้น อาจจะเป็นการลวงให้ข้าศึกตายใจ อาจจะเป็นการรอจังหวะสนับสนุนจากส่วนกลาง หรืออาจจะเป็นยุทธวิธีขั้นสูงสุด ที่จะนำไปสู่ชัยชนะ โดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อไปมากกว่านี้
การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีของผู้บังคับบัญชาที่แนวหน้าในวันนั้น มันไม่ได้หมายถึงแค่ชีวิตของทหารไม่กี่นาย แต่มันอาจหมายถึง การหยุดยั้งไม่ให้เหตุปะทะเล็กๆ ลุกลามกลายเป็นสงครามระหว่างประเทศ มันหมายถึงความสงบสุขของคนไทยอีกกว่า หกสิบ ล้านคน ที่ฝากความหวังไว้กับพวกเขา นี่แหละครับ คือภาระอันหนักอึ้งที่อยู่บนบ่าของทหารไทย วินาทีที่ความเป็นความตาย และชะตากรรมของชาติ ถูกตัดสินด้วยคำสั่นเพียงไม่กี่คำ สุดท้ายนี้ เรื่องราวของพลทหารสมคิด และเหตุการณ์ปะทะเดือดที่ช่องอานม้า ก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของความเสียสละที่ทหารไทยของเราต้องเผชิญอยู่ทุกวันในทุกตารางนิ้วของพื้นที่ชายแดน มันคือภาพสะท้อนของภารกิจอันหนักอึ้ง และหัวใจที่เข้มแข็งเกินมนุษย์ ของผู้ที่อุทิศตนเพื่อปกป้องแผ่นดินผืนนี้ พวกเราที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย อาจจะไม่เคยรับรู้เลยว่า สันติภาพที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้ได้มาฟรีๆนะครับ แต่มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ เลือด และบางครั้งก็ด้วยชีวิตของวีรบุรุษที่ไม่เคยมีใครรู้จักชื่อ พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่พวกเขาต่อสู้ เพื่อให้พวกเราทุกคนได้นอนหลับอย่างสบายใจ โดยที่ไม่ต้องหวาดระแวงกับเสียงปืนหรือเสียงระเบิด
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้ขบคิดสักหน่อยครับ ลองจินตนาการดูว่า หากคุณคือพลทหารสมคิด ในวินาทีที่ลูกระเบิดตกลงมาข้างๆ หรือในวินาทีที่ได้รับคำสั่งว่า ห้ามยิงตอบโต้ ทั้งที่เพื่อนกำลังถูกยิง ในสถานการณ์ที่ความเป็นความตายอยู่แค่เอื้อมนั้น คุณจะตัดสินใจอย่างไร โปรดร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะทุกความเห็นของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะส่งไปถึงรั้วของชาติทุกคน ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ